สู้ด้วยใจไปด้วยกัน สถานีวิทยุศึกษา FM 92 MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจของผู้พิการต้นแบบ ที่พร้อมจะตีแผ่ความสำเร็จของชีวิต กับดิษฎาพันธ์ บุตรกุล และดร.เอกชัยเจริญชัยมงคล
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันทางสถานีวิทยุศึกษา FM 92 MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่าน ไปฟังเรื่องราวในแวดวงของคนพิการ กับดร.เอกชัยเจริญชัยมงคลและผมดิษราพันธ์บุตรกุล ซึ่งเราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ
สวัสดีครับ
สำหรับเนื้อหารายการของเรานะครับ เป็นการพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ที่น่าสนใจของคนพิการต้นแบบ มุมมองของการใช้ชีวิตระหว่างคนปกติทั่วไปกับคนพิการนะครับ เพื่อการเรียนร่วมกันของคนในสังคมและก้าวไปข้างหน้าด้วยกันในสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ นอกจากนี้ยังมีข่าวสารที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังในช่วงท้ายของรายการด้วยนะครับเช่นเคยนะครับคุณผู้ฟังวันนี้รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันของเราจะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปพบกับเรื่องราวต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ การบริหารจัดการหรือว่าในการปฏิบัติหน้าที่ในขณะที่เป็นผู้บริหารหรือว่าเป็นผู้นำที่ไม่สามารถใช้สายตาได้ปกติเหมือนคนทั่วไปนะครับ ว่าท่านผอ.เองนะครับจะมีวิธีการมีกลยุทธ์ในการบริหารจัดการยังไงเดี๋ยวไปฟังกันนะครับ ในฐานะที่ท่านผอ.เองนะครับเป็นผู้บริหารท่านหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะใช้สายตาได้เหมือนผู้คนปกติทั่วๆไปมีความยุ่งยากหรือว่ามีความลำบากในการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันที่จะต้องบริหารจัดการหรือว่าดูแลบุคลากรในโรงเรียนไหมครับ
แรกๆอะค่ะ
ครับ
แรกๆที่ได้เป็นผู้บริหารใหม่ๆก็ยุ่งยากอยู่ค่ะ
ครับ
ยุ่งยากตรงที่ว่าคือเราไม่ได้แค่บริหารอยู่ภายในโรงเรียนเราต้องออกไปพบปะคนภายนอก
ครับ
เราต้องไปติดต่อกับ เขตพื้นที่กับศึกษาธิการคือการยอมรับมันก็จะแทบจะไม่มีเลยเพราะเราเป็นคนตาบอด
ครับ
หรือเราต้องมีคนตาดีพาไปเวลาเขาจะพูดอะไรเขาก็จะพูดผ่านคนนั้นนะจนเราต้องบอกว่าขอโทษนะคะ เรียนตาบอดอย่างเดียวค่ะเนี่ยจริงๆมันอาจจะเสียมารยาทก็ได้เนาะแต่ว่าถ้าเราไม่พูดอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปตลอดค่ะก็บอกเขาคือเขาพยายามทำให้เขายอมรับเราโดยการที่ว่าเราก็พยายามช่วยเหลือตัวเองเนาะหนึ่ง อันที่สองก็คือพยายามบริหารจัดการโรงเรียนให้มันได้มาตรฐานก็คือโรงเรียนก็
ครับ
ผ่านการประเมินจากสมศ. รอบที่1ถึง4อะค่ะผ่านในระดับดีแล้วก็ดีมาก
ครับ
เพื่อพยายามให้เขายอมรับคือพยายามทำอย่างที่บอกว่าการบริหารคนเป็นอะไรที่ยากโดยเฉพาะคนส่วนใหญ่ที่อยู่กับเราเนี่ยเป็นคนตาดีเขาแรกๆเขาก็จะไม่ยอมรับเราหรอก
ครับ
ปัญหาที่พบตอนแรกๆเขาก็จะว่า ไม่รู้เอามาเป็นผู้บริหารได้ยังไง เซ็นหนังสือก็ยังเซ็นไม่ได้เซ็นไม่เหมือนเลยอะไรเงี้ยประมาณนี้ค่ะ ในเรื่องของบุคลิกภาพคือตัวเองเป็นคนมีครอบครัวเนาะก็
ครับ
จะไม่ค่อยมีเวลาในการดูแลตัวเองแรกๆเป็นผู้บริหาร เรื่องการแต่งตัวเรื่องอะไรก็เหมือนกันเขาก็จะว่า แต่งตัวไม่เหมาะสมกับผู้บริหารบ้างอะไรเงี้ย
ครับ
หน้าตาก็จืดชืดอะไรเงี้ยเขาบอกหน้าตาจืดชืดด้วยความที่ได้ฟังคำคอมเมนต์ตาบอดก็เริ่มทาลิปเริ่มอะไรเริ่มแต่งใหม่ๆมันก็เริ่มเลอะบ้างอะไรเนาะแต่พอหลังๆเนี่ยคือเราก็ลองให้คนตาดีแต่งให้เราแล้วเราก็จำในสิ่งที่เขาทำให้เราอะแล้วก็ลองมาแต่งเองเดี๋ยวนี้ก็คือเราก็แต่งหน้าแต่งตาโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใครเลย
ครับ
คือแบบไอ้คำพูดพวกนี้มันเหมือนมันไปสะกิดใจเรามันแบบ มันทำให้เรามีแรงที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอะคือตอนนี้จากที่เขาวิพากษ์วิจารณ์เราคือเราก็พยายามที่ทำบุคลิกเราให้ดีดูแต่งตัวให้ดูดีอะไรเงี้ยแต่งหน้าแต่งตาให้มันดูเหมือนผู้บริหารเดี๋ยวนี้ก็
ครับ
พูดได้เลยว่าไม่อายใคร คือ
ครับ
เราก็ต้องขอบคุณคนที่เขาพูดว่าเราเนาะถ้าเขาไม่พูดให้เราได้ยินอ่ะเราก็อาจจะไม่มีวันนี้ก็ได้อ่ะ
ครับจากประเด็นเมื่อสักครู่นี้นะครับท่านผอ.บอกว่า มีปัญหาในเรื่องของการอ่านหนังสือการเซ็นหนังสือนะครับ ทุกวันนี้ท่านผอ.ใช้วิธีการหรือกระบวนการแก้ปัญหายังไงบ้างครับ
ค่ะ ใช้ผลการแก้ปัญหาคือเทคโนโลยีเนี่ยช่วยเราได้เยอะเมื่อก่อนนะเราต้องให้คนอ่านหนังสือให้ฟังเนาะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็ยังอ่านอยู่บางทีอ่ะแต่ว่ากับคนอ่านคือเจ้าหน้าที่อย่างเงี้ยบางทีเขาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะเวลาอ่านหนังสืออะไรเงี้ยมันก็ไม่ช้าบ้างเร็วบ้าง คือเดี๋ยวนี้ก็จะใช้วิธีให้เขาถ่ายรูปส่งมาแล้วเราก็ให้โทรศัพท์อ่านมันก็จะเร็วหน่อย
อ๋อ ใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือ
ใช่ใช้เทคโนโลยีค่ะ เรื่องเซ็นลายเซ็นไม่ปัญหาแล้ว <laughs> ก็บอกว่าทุกอย่างที่คอมเมนต์อ่ะแบบมันเป็นแรงขับแรงแบบให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองอ่ะ
ครับ
อยากฟังวิสัยทัศน์ของผอ.อันนะครับจะปลูกจิตวิญญาณความเป็นครูให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาหรือครูที่ต้องดูแลเด็กตาบอดซึ่งเด็กตาบอดก็ไม่เหมือนกับเด็กทั่วไปนะใช่ไหมฮะดังนั้นคือถ้าพูดถึงจิตวิญญาณหรือความรู้สึกเกี่ยวกับความเป็นครูเวลาเราจะสอนครูที่จะต้องดูแลนักเรียนตาบอดปกติผอ.อันจะแสดงทัศนะยังไงหรือจะอบรมให้คุณครูฟังยังไงอะครับว่ามันต่างกันนะอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็มีหลายโหมด มีทั้งโหมดโหดแล้วก็โหมด soft
อืม
อย่างครั้งแรกเลยที่มาที่ถ้าเด็กถ้าเขามาอยู่กับเราเราก็จะบอกว่าการที่มาทำงานที่นี่ สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องพามาก็คือใจ คุณอย่าไปคิดว่าเงินเดือนน่ะทุกคนน่ะเห็นว่าสำคัญหมดอ่ะแต่การที่มาอยู่ในสถานศึกษาแห่งนี้อ่ะ
ครับ
สิ่งที่คุณจะได้มากกว่าเงินเดือนก็คือบุญกุศล ถึงมันจับต้องไม่ได้แต่เวลาคุณลำบากมันก็จะช่วยเหลือคุณได้คุณจะอิ่มเอมทุกครั้งเมื่อคุณเห็นเด็กประสบความสำเร็จเมื่อเห็นเด็กได้กินอิ่มนอนอุ่นได้ทำกิจกรรมที่เขาชอบ ก็จะบอกประมาณนี้ค่ะแล้วเราเป็นครูเนี่ยเราสอนเด็กตาบอดอย่างที่บอกทุกคนอะเข้ามามันก็มุ่งไปที่เงินเดือนหมดแหละแต่ว่าก็จะสอนเขาว่ามันสิ่งที่ได้มากกว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สอนบอกให้เขาเป็นแบบอย่างที่ดีของเด็ก สิ่งสำคัญที่ต้องประพฤติปฏิบัติก็คือนำจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้อที่ว่าความรักความเมตตาเนี่ยซึ่งมันเป็นสิ่งสำคัญถ้าเขามีความรักความเมตตามาด้วยจิตวิญญาณความเป็นครูเนี่ยอะไรมันก็จะตามมาแต่ถ้าเขามาสังเกตดูว่าคนที่มาแค่ทางผ่านอะไรเงี้ยค่ะก็จะแป๊บเดียวแล้วก็ไป
ครับ
แล้วก็คนที่อยู่ที่นี่ถ้าเขาใจเขาอยู่เขาก็จะแบบเมื่อเขาไปสอบเขาจะมีอนาคตแต่ถ้าเขาอยู่แล้วเขาสร้างสิ่งที่ไม่ดีให้กับเด็กอะไรเงี้ยค่ะก็เมื่อเขาออกไป
ครับ
ไม่มีใครสักคนที่ประสบความสำเร็จมันเหมือนปลูกสิ่งใดคุณได้สิ่งนั้นก็จะบอกเนี้ย
นะครับได้ข่าวมาว่านะครับท่านผอ.ได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจมารางวัลหนึ่งนะครับรางวัลนั้นคือรางวัลอะไรแล้วใครเป็นคนมอบให้ครับ
จริงๆ2 ปี ปี 62 ได้ติดต่อกันเลยก็คือรับเข็มพระราชทานจากสมเด็จพระเทพในฐานะผู้ที่มีคุณูปการในการจัดการศึกษาให้กับคนตาบอดไทย
ครับ อืม
อันนี้ก็สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยเสนอให้ค่ะ
ครับ
อันที่2ก็คือรางวัลคนพิการต้นแบบ คณะกรรมการบริหารสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยโดยการนำของคุณเอกมลแพทยานันท์เป็นผู้เสนอให้เหมือนกัน จากกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการค่ะ
ครับก็เป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจนะครับ2รางวัลใหญ่ๆด้วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อยากรู้ความฝันนะครับหรือสิ่งที่อยากเห็นสำหรับอนาคตของโรงเรียนและเด็กๆที่เราดูแลอยู่ครับ
ก็อยากเห็นโรงเรียนดำเนินต่อไปเรื่อยๆด้วยความก้าวหน้านะคะ ได้รับการสนับสนุนทั้งจากภาครัฐและเอกชนมากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ แล้วก็มีผู้บริหารคนใหม่ๆเกิดขึ้นมาแทนที่เรา มีครูผู้เสียสละซึ่งเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนเราเนี่ยค่ะ มาทำหน้าที่นี้แทนเนาะ อยากเห็นโรงเรียนนี้เจริญก้าวหน้า นอกจากเป็นโรงเรียนแล้วอยากให้เป็นศูนย์บริการ เป็นวิสาหกิจเพื่อชุมชนเพื่อสังคมตามที่นโยบายของกรรมการมูลนิธิเขาต้องการนะคะ
ครับ
คืออยากให้เป็นมากกว่าโรงเรียนสอนทั้งเรื่องของการศึกษาแล้วก็สอนในเรื่องของชีวิตนะคะ
ในฐานะที่เราเป็นผู้บริหารศึกษานะครับเราเป็นโรงเรียนที่จะปลูกฝังความรู้ให้กับเด็กๆที่จะนำความรู้ไปใช้ในอนาคตนะครับทางผอ.เองนะครับมองอย่างไรกับโอกาสในการทำงานของผู้พิการนะครับ
โอกาสในการทำงานของคนพิการสมัยนี้ก็คือมีทางเลือกเยอะ แต่ว่าการยอมรับก็ยังไม่มากมายนะ คือมันยังมีความเหลื่อมล้ำคนที่ไปไกลก็คือไปไกลถึงนักการเมือง แต่คนที่ยังร้องเพลงยังขายลอตเตอรี่ก็มีเยอะ
ครับ
แล้วคนตาบอดสมัยเด็กตาบอดสมัยนี้ รวมถึงคนตาบอดที่เป็นผู้ใหญ่ด้วย ก็คือรักความสบายด้วยค่ะ
ครับ
คืออย่างมีบริษัทเขามาเสนอนู่นนี่นั่นให้อะไรเงี้ยค่ะ อาทิตย์หนึ่งทำงาน2ชั่วโมง3ชั่วโมง3วัน เขาก็เลือก ซึ่งอันเนี้ยดิฉันเป็นคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วย <laughs> ในสิ่งเหล่านี้ มันน่าจะเอาไว้สำหรับคนที่เขาไม่มีทางเลือกจริงๆกฎเกณฑ์กติกาที่จะเข้าในโครงการพวกเนี้ย
ครับ
มันควรจะมีมากกว่านี้ ไม่ใช่ใครก็ได้
ครับ
ที่มีบัตรแล้วก็คุณก็ทำได้ จริงๆคนที่มีความสามารถมีเยอะ แต่ว่า คือเขาก็จะมาหยุดอยู่ตรงเนี้ย ตรงที่ หลายๆสิ่งหลายอย่างสังคมให้โอกาสคนตาบอดผิดๆ อันนี้คือความคิดของตัวเองนะคะ
อยากชวน ผอ.คุยเรื่องสถานการณ์ที่ตอนนี้ทุกคนพบเจอนะครับ ก็คือสถานการณ์โควิด มีผลต่อทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในชีวิตเรา โดยเฉพาะในโรงเรียนนะ
เมื่อก่อนเราอะเฟ้อเลยนะเรื่องของเงินค่าใช้จ่ายอะ
ครับ
ถือว่าแบบใช้สบายสบายแบบไม่ต้องแบบมากระเบียดกระเสียนเลยแต่ว่าพอโควิดเข้ามาเนี่ยทุกอย่างอะไรที่ไม่จำเป็นเราต้องงดจ่ายหมดเลย เมื่อก่อนเนี่ยเราเคย ให้บุคลากรเนี่ยมีเครื่องปริ้นมีคอมพิวเตอร์ให้ทุกคนเลยนะ เดี๋ยวนี้คือถ้าปัจจุบันนี้คือถ้าพังถ้าคนที่เคยได้ถ้าพังคุณต้อง จะซื้อจัดหาโน้ตบุ๊กมาใช้เองเราไม่มีงบให้ตรงนี้แล้ว
ครับ
อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงก็คือก็ต้องเป็นข้อตกลงกันแล้วค่ะ แล้วค่าใช้จ่ายอะไรที่ไม่จำเป็นเราตัดหมดเลย เราก็ ทำยังไงก็ได้คือพยายามที่จะทำทุกอย่างทุกวิถีทางที่จะทำให้ โรงเรียนเนี่ย สามารถอยู่ได้
ครับ
โดยไม่เดือดร้อนให้เด็กได้กินอิ่มนอนอุ่นแล้วก็ มีคุณภาพชีวิตที่ดี
มุมมองของเด็กการเรียนการจัดการสอนที่แบบว่าไม่มี อาคารสถานที่ไหวไหมครับ หรือว่าจัดเหมือนเดิมแต่ควบคุมให้อยู่ภายในโรงเรียน
โรงเรียนเราจัดออนไซต์เหมือนเดิมค่ะถ้าเป็นอยู่ข้างในนะคะ เพราะว่าห้องเรากว้างอยู่ค่ะห้องเรากว้างเราเว้นระยะได้ที่เรากว้าง
อืม
อากาศดีบรรยากาศดีที่เรากว้าง แต่ว่าในเรื่องของหอพักเนี่ยเราก็จะต้องขยับขยายเหมือนว่าเอาห้องที่เคยใช้ทำอย่างอื่นมาเป็นห้องนอนด้วยค่ะเราจะมีปัญหาตรงนี้แต่ที่เว้นระยะห่างที่อื่นเนี่ยเราเว้นได้เพราะเด็กเราไม่เยอะก็จะมีปัญหาตั้งแต่ แค่เด็กเรียนร่วมเนี่ยเราก็ต้อง ให้ครูคือผอ.มีนโยบายให้ครูเนี่ย รายงานการนำเจลหน้ากากอนามัยของเด็กเรียนร่วมทุกวัน
อือฮึ
ครับ
ว่าเด็กมีเอาไปครบไหมแล้วก็กลับมาถึงอ่ะเราต้องวัดไข้เราต้องละให้เด็กล้างมือ แล้วก็ให้อาบน้ำก่อนที่จะขึ้นหอพักขึ้นไปที่นอน แล้วเด็กที่มาจากต่างจังหวัดเนี่ยเราก็ดำเนินการตรวจ ATK ทุกครั้งแล้วเราก็ติดต่อสาธารณสุขให้เด็กได้รับวัคซีน ตามอายุที่สาธารณสุขกำหนดทุกคนได้รับ 100% ค่ะ ยกเว้นเด็กต่ำกว่า 12 ถ้าเขา ให้รับได้ก็จะให้รับเหมือนกันครูบุคลากรทุกคนฉีดวัคซีนหมดครบ2เข็ม และครูทุกคนต้องรายงานไทม์ไลน์ตัวเองทุกวัน
ครับ ก็ถือได้ว่าเป็นมาตรการรักษาความปลอดภัยให้กับบุคลากรในโรงเรียนด้วยนะครับ
ค่ะแล้วแขกที่มาค่ะอย่างมาจากกรุงเทพอย่างไรค่ะ
ครับ
ก็ขออนุญาตตรวจ ATK ถ้าไม่มีใบมาแสดง
จากกระแสของการเรียนรวมที่แบบว่าเด็กจบป .6 ต้องไปเรียนรวม ณ ปัจจุบันเด็กเราไปเรียนรวมไหมครับ ทันทีที่จบการศึกษาในระดับประถมศึกษาชั้นปีที่ 6
ไปค่ะ ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ส่งไปฝึกอาชีพที่สามพรานกับปากเกร็ดแต่ก็คือเราจะดูว่าเด็กว่าเรียนต่อใส่สามัญได้ไหม ถ้าไม่ไหวเราก็ส่งไป ฝึกอาชีพเลย เพราะคือจะไม่บังคับว่า เด็กต้องเรียนนั่นนี่นั่นนู่นนะ เพราะว่าเรียนอะไรก็ได้ที่คุณเอาไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้
ส่วนตัวแล้วผอ.เห็นด้วยกับการเรียนรวมไหมครับพอ
เห็นด้วยว่าอ่ะสำหรับถ้ามป.4 ก็ได้แล้วนะ แต่จะให้ดีอ่ะเด็กต้องเรียน ในโรงเรียนเฉพาะความพิการ ระดับประถม
ครับ
แล้วไปเรียนร่วมในระดับมัธยมนี่ค่ะ
เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตของคนพิการสูงระดับไหนบ้างครับ
เยอะ ทั้งในเรื่องของการศึกษาการใช้ชีวิตประจำวันการปฏิบัติงาน
ครับ
อันนี้พูดตรงๆเลยว่าถ้าไม่มีเทคโนโลยีนะ
ครับ
จะไม่เป็นผอ.เด็ดขาด เพราะ ถ้าเราไม่ได้เทคโนโลยีเราต้องพึ่งคนตาดีทุกอย่าง และทุกคนทราบไหมคะว่าการที่เราจะต้องพึ่งคนอื่น มันเป็นอะไรที่แบบทรมาน เป็นอะไรที่แบบต้องรอ
ครับ
รอแล้วก็รอแล้วก็รอ เพราะฉะนั้นเมื่อมีเทคโนโลยีเข้ามาเนี่ย คือเราสามารถที่จะตรวจงาน เราสามารถที่จะ แนะนำคนอื่นได้ เราสามารถที่จะคอมเมนต์งานได้แบบอย่างภาคภูมิใจว่าเรารู้จริง อ่ะ อย่างเวลาเราให้เขาทำบัญชีเนี่ย ถ้าเราให้เขาอ่านให้ฟังอย่างเดียว คุณจำตัวเลขได้ไหม คุณจำไม่ได้หรอก แต่เมื่อไหร่ที่คุณลงมือตรวจโปรแกรมตรวจ
อืม
Excel เองได้ คุณรู้มันผิดพลาดตรงไหน
ครับ
จริงๆเอาพูดตรงๆเลยแหละ ถ้าไม่มีเทคโนโลยีไม่เป็นเด็ดขาดผอ.เนี่ย
ครับ
เป็นแล้วทำอะไรไม่ได้ เป็นหุ่นให้เขาเชิดนี่ไม่เอาเด็ดขาดค่ะ
ลูกศิษย์ลูกหาหรือเด็กที่จบโรงเรียนสอนคนตาบอดสันติจินตนาแล้วเป็นเด็กที่เราภาคภูมิใจล่ะครับ
ก็ตอนนี้เขาจบปริญญาตรีกันหลายคนอยู่ แต่
อืม
อย่างที่บอกนั่นแหละเด็กสมัยนี้ขนาดปลูกฝังมาอย่างดี เขาก็ยังเลือกที่จะทำงานสบาย เขาก็มีวิถีชีวิตของเขาเนาะ ตอนนี้ walk cam อะไรนะ เขากำลังดัง เด็กก็จะเลือกไปทำ walk cam แล้วก็จะทำอาชีพเสริมเล่นดนตรี ซึ่งมันได้เงินมากกว่า เด็กจะไม่ค่อยยอมลำบากมาเป็นครูอะไรเงี้ย เพราะว่า
อืม
นอกจากงานสอนแล้วมันมีงานอย่างอื่นด้วยค่ะ แต่เด็กจบปริญญาตรีมาประมาณ5คนแล้วค่ะ ที่ทำงานอยู่ที่โรงเรียนนี้ก็มีอยู่คนนึง ทำงาน AIS เรายังไม่ให้เป็นครูก็ขอฝึกในเรื่องของรับผิดชอบก่อนค่ะ นอกนั้นก็เขาก็ไปทำวอลแคมอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็ไปใช้มาตรา3335ที่แบบ ถอดเทปอะไรเงี้ย คืออย่างที่บอกอะคือเราก็พยายามที่จะปูพื้นฐานดีๆให้เขาเนาะ แต่ด้วยอย่างโซเชียล พลังโซเชียลเนี่ยน่ากลัว คือเขาคุยกับเพื่อนเขาเพื่อนเขาทำนี้แล้วอยู่บ้านแล้วสบายอิสระเงี้ยจะไม่ค่อยอยู่ในกฎในระเบียบ
พบเห็นอย่างนี้แล้วรู้สึกท้อแท้ในฐานะความเป็นครูไหมฮะ ว่า
ก็ท้อนะ คือแต่เราก็ต้องทำหน้าที่เราให้ดีที่สุดคือเราก็ปูพื้นฐานให้เขาให้แน่นที่สุดแล้วก็ ส่วนอนาคตอ่ะเขาเป็นคนเลือกเองเราก็ต้องยอมรับในการตัดสินใจของเขา เราก็เลี้ยงเขาได้แต่ตัวเนาะเมื่ออยู่กับเราอ่ะก็คืออยากปลูกฝังเนี่ยดีๆให้เขา ได้รับรางวัลนู่นนี่นั่นแต่ว่าเมื่อเขาไปอยู่ เรียนจบแล้วมันก็เขาก็ต้องคิดได้แล้วอะ ว่าเขาจะเลือกแบบไหน คือเราไม่สามารถที่จะตามไปบอกว่าเราต้องเลือกอย่างนั้นนะอย่างนี้นะอะไรเงี้ยอายุถึงจุดหนึ่งอ่ะเขาก็จะรู้เอง
ครับความมุ่งหวังหรือว่าความคาดหวังอะไรที่อยากทำให้ประสบผลสำเร็จในอนาคตบ้างครับที่วางเอาไว้ตอนนี้
ตอนนี้ค่ะเด็กที่จะจบม.6 อ่ะเขามีความหวังที่จะเข้า มหาลัย
ครับ
แล้วก็มีความตั้งใจที่จะเป็นครูแล้วก็แอบหวังลึกๆว่า จะมีคนมาสืบต่อ
ครับ
งานที่เราได้สานไว้แล้วก็ได้ทำได้ดีกว่าเราเนี่ยค่ะ
ครับเราได้เข้าไปช่วยเหลือเขาตรงนั้นบ้างไหมครับ อืม
ก็ช่วยค่ะก็คือประสานในเรื่องของการเรียนต่อให้นอกจากโรงเรียนเรียนร่วมที่เขาประสานแล้วแล้วก็ประสานให้เขาเข้าโครงการนั่นโครงการนี่ค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็น่าจะ
อืม
ถ้าเขาใฝ่ ที่จะเรียนให้จบแล้วมาเป็นครูถึงไม่ใช่ที่นี่ ก็คือเราก็จะต้องหาทุนให้เขาไงค่ะ
ครับ
ตั้งใจจะหาทุนให้ปีนี้เด็กม.6 ที่จบไปเนี่ยคือเด็กเขาอยู่กับเราตั้งแต่เล็กเหมือนว่ามันก็ต่างกับเด็กที่เขามาตอนโตเนาะ
ครับ
แล้วก็แอบหวังลึกๆปีนี้ก็จะมีคนจบประมาณ4คน
ปัจจุบันนี้นะครับคนพิการได้รับการยอมรับจากสังคมเพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นพิการทางสายตาทางการมองเห็นหรือว่าทางการเคลื่อนไหวก็แล้วแต่นะครับผอ.คิดยังไงครับกับคำว่าเท่าเทียมกันของคนในสังคมครับ
เขาพยายามจะทำให้มันเทียมแต่มันไม่เท่า
ครับ
หรือถ้ามันเท่ามันก็เท่าแบบเทียมเทียมมันไม่ใช่เท่าแท้ๆอ่ะ
ครับ
อย่างที่บอกนั่นแหละโอกาสเป็นสิ่งสำคัญ
ครับ
ถ้าเขาให้โอกาสเราเห็นเรามีความสามารถทุกอย่างก็จะตามมา แต่ถ้าเขามองว่าเขาต้องปฏิบัติเพราะกฎหมายบังคับมันก็จะอยู่ที่เดิมถ้าเขาต้องการจะพัฒนาคนพิการเนี่ยถ้าเขาพัฒนาจริงๆเหมือนว่าเขาสอนให้หาปลา
อืม ครับ ครับ
มากกว่าที่เขาจะเอาปลามาให้โยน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 ไปแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายรูปกับการที่เขามาสอนนู่นนี่นั่นให้หาปลาจับปลาในแม่น้ำนั่นนี่ปลาชนิดนั้นชนิดนี้แบบสอนให้หาปลาอย่างดีกว่าที่เขาเอามาโยนให้ค่ะคือเข้ามาพัฒนาคนพิการคือพัฒนาอย่างจริงจัง
อืม ครับ
แล้วก็ตั้งเป้าหมายให้มันชัดเจน ไม่ใช่ว่า ออกกฎหมายมาออกกฎระเบียบต่างๆมา ก็ทำถ่ายรูปแล้วก็ที่เหลือก็ตามยถากรรมเนี่ยค่ะนี่คือต้องการให้เขาเข้ามาพัฒนาคือส่งเสริมและพัฒนาจริงๆเหมือนเอาระบบ Active Learning มาใช้ในการพัฒนาคนพิการเนี่ยค่ะ
ครับ
อะไรที่สร้างแรงกำลังใจหรือทำให้ชีวิตทุกวันนี้อยากทำงานต่ออยากสู้ต่อ
เด็กๆค่ะเด็กๆที่อยู่กับเรามา คิดจะหนีหลายครั้งแล้วแต่ว่าเห็นเด็กๆก็ไปไหนไม่รอดค่ะก็หลายอย่างหนึ่งเราก็เป็นคนตาบอดเนาะเราได้รับโอกาสเราเติบโตมาด้วยเงินบริจาคเราเติบโตมาด้วยอาหารด้วยสิ่งของที่ผู้ใจบุญหรือผู้ใจอันเป็นกุศลให้แล้วทำไมเมื่อเรามาถึงจุดนี้แล้วเราพร้อมที่จะแบ่งปันแล้วก็ควรที่จะให้โอกาสคนที่เขามีสภาพเหมือนกับเราให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีเหมือนเราหรือดีกว่าเราแต่จริงๆแล้วเมื่อมาเป็นครูอยู่กับเด็กเนี่ย คือปรารถนาสิ่งเดียวก็คืออยากให้เขามีการศึกษามีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเราได้รับการยอมรับอะไรที่เราเจอแล้วเราเจ็บเราก็ไม่อยากให้เด็กมาเจอแล้วก็เจ็บเหมือนเรา
ครับ
อย่างที่โรงเรียนเนี่ยรู้ว่าเขามีฐานะยากจนเมื่อมาเราอยู่ตรงนี้นะพอ7 ขวบปุ๊บเราจับเขาเปิดบัญชีเลย
อืม
อืม
เราจับเขาเปิดบัญชีเวลาแขกบริจาคเงินเนี่ยค่ะบริจาคเงินที่ให้เด็กส่วนตัวเราให้เขาเข้าบัญชีเลยหรือว่าเขาได้รับการสนับสนุนทุนได้รางวัลมาเลยไปแข่ง โครงการที่อย่างไทยอ่านฟังเสียงอ่านเบลเงี้ยเราเข้าบัญชีเขาเลยเพื่อว่าเขาจบไปเขาจะได้มีเงินติดตัวไปเนี่ยในเมื่อเรารู้ว่าเรามีต้นทุนมาน้อยเราก็ต้องสะสมเงินสะสมทุนเพื่อเราเอาไปใช้ในอนาคต เพราะเด็กที่จบไปจากเราเนี่ยจะส่วนใหญ่จะมีเงินติดตัวไปไม่ต่ำกว่า 2-3 หมื่นเพราะว่าอย่างบางคนอบต. เขาเห็นเด็กอยู่กับเราจริงๆ เขาเห็นพ่อแม่แย่แบบเอาเงินลูกไปใช้เนี่ยเขาก็ประสานกับโรงเรียนหรือไม่บางเคสโรงเรียนก็ประสานกับอบต. เทศบาลให้โอนเงินเข้าบัญชีเด็กโดยตรงเลยซึ่งเราเบิกไม่ได้อยู่แล้วเพราะเด็กเขาต้องไปปั๊มหรือเซ็นเองนะคะเขาก็จะมีเงินสะสมไปก็คือถามว่าลำบากไหมเราลำบากเราเหนื่อยนะแต่ว่า สิ่งที่ทำให้เราชื่นใจก็คือเราเห็นอนาคตเด็กเห็นจากเด็กที่เขาเติบโตที่เขาจากไม่ได้อะไรเลยเขาอ่านออกเขียนได้เขา จากเดินไม่ได้จากพูดไม่ได้เขามีพัฒนาการดีขึ้น
ครับ
และเขามีความสุขแล้วเราก็พลอยมีความสุขไปด้วยถึงมันจะเป็นโรงเรียนเล็กๆแต่เราก็ไม่ได้มี ต้นทุนอะไรสูงเหมือนที่อื่นๆเขาแต่มันก็ทำให้เด็กไม่ถึง200คนเนี่ยจากที่มาอยู่เนี่ยเขาก็มีชีวิตที่ดีขึ้นนะแล้วก็รู้แล้วก็ภาคภูมิใจในระดับหนึ่งเนาะ
นะครับเข้าสู่โค้งสุดท้ายของรายการแล้วนะครับสุดท้ายนี้อยากให้ท่านผอ.นะครับฝากประเด็นหรือว่าแง่คิด ดีๆที่เกี่ยวข้องกับคนพิการในมุมมองของท่านผอ.เองนะครับให้คุณผู้ฟังทางบ้านฟังนะครับขอสั้นๆสักประเด็นหนึ่งครับ
เราเลือกเกิดไม่ได้เนาะว่าเราจะไม่เป็นคนพิการหรือเราเกิดมาแล้วเราก็เลือกไม่ได้ว่ายังไงเราก็ต้องพิการ
ครับ
คือเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้เราไม่สามารถที่จะกำหนดที่มาหรือกำเนิดของเราได้แต่เราสามารถที่จะกำหนดชีวิตเราให้มันเดินไปในทางที่ถูกที่ควรได้จงเชื่อว่าคนทุกคนสามารถที่จะพัฒนาได้ความก้าวหน้าของการพัฒนาอาจจะช้าจะเร็วอาจจะใช้เวลาแตกต่างกันแต่ถ้าเรามีความคิดมีความตั้งใจที่จะพัฒนามันไม่มีใครที่ไม่สามารถจะไม่พัฒนาได้แล้วก็สิ่งที่คนเราเนี่ยต้องเจอเนี่ยเราเลือกไม่ได้หรอกค่ะ
ครับ ครับ
เราจะต้องทำยังไงก็ได้ให้เราอยู่กับมันให้ได้ก็อยู่กับมันให้มีความสุขและชีวิตเราก็จะมีความสุข
ครับ
เราเชื่อว่าทุกอย่างพัฒนาได้เราก็จะอยู่กับมันอย่างมีความสุขค่ะ
นั่นคือตัวอย่างแนวคิดนะครับในการจุดประกายให้กับชีวิตของแต่ละคนนะครับเป็นหญิงสาวทรงพลังจริงๆต้องยอมรับเรื่องนี้คือฟังตั้งแต่แรกแล้วรู้สึกว่าอาจารย์ผอ.มีแรงขับมาจากตัวเองมีความพยายามที่จะต่อสู้พยายามที่จะสร้างสรรค์สิ่งต่างๆเริ่มต้นจากตนเองไปถึงคนรอบข้างแล้วก็ให้กำลังใจกับคนรอบข้างให้กำลังใจกับตัวเองอย่างต่อเนื่องเพื่อให้โลกใบนี้สังคมนี้แล้วก็ชีวิตของกลุ่มคนพิการทั้งหลายทั้งปวงเดินหน้าไปในทางที่สร้างสรรค์นะครับเป็นเกียรติสำหรับรายการเราที่ได้ผอ.มาเป็นแขกของเราภายใต้คอนเซปต์ของการสู้ด้วยใจแล้วก็ไปด้วยกันนะครับ
ในโอกาสนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสอนคนตาบอดสันติจินตนาจังหวัดแพร่ด้วยนะครับท่านผอ.อัญชนาก่อมาลัยพันธ์เป็นอย่างสูงอีกครั้งที่ได้สละเวลาในการสัมภาษณ์ในรายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันของเราในวันนี้นะครับขอขอบพระคุณท่านผอ.อัญชนาก่อมาลัยพันธ์ครั้งหนึ่งครับ ช่วงถัดไปเป็นการนำข่าวที่เกี่ยวข้องกับผู้พิการมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าปัจจุบันนะครับมีอะไรเกิดขึ้นกับคนพิการบ้างนะครับหรือมีสิ่งอำนวยความสะดวกใหม่ๆอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ
ช่วง บอกข่าวเล่าเรื่อง กับข่าวสารที่น่าสนใจของคนพิการในยุคปัจจุบัน
วันนี้นะครับรายการของเราขอหยิบยกประเด็นการสร้างแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดเพชรบุรีนะครับการสร้างแหล่งท่องเที่ยววิถีใหม่หรือว่า New Normal จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวไปติดตามรับฟังกันในข่าวนะครับ องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน องค์การมหาชนหรือพอท.นะครับ ร่วมกับมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวล หนุนจังหวัดเพชรบุรีให้เป็นเมืองท่องเที่ยวอารยสถาปัตย์เตรียมรองรับนักท่องเที่ยวทุกกลุ่มวัยอย่างปลอดภัยและเท่าเทียมนะครับนายสมชายเลิศประสิทธิพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน องค์การมหาชนหรือพอท.นะครับ มูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวล หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และนักท่องเที่ยวมนุษย์ล้อ เข้าร่วมกิจกรรมการประชุมและเสวนา การขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลจังหวัดเพชรบุรีนะครับ เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบุรี สู่การเป็นเมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับถือเป็นการยกระดับ และเพิ่มศักยภาพให้กับจังหวัดเพชรบุรี ให้เป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ที่ทุกเพศ ทุกวัย ทุกสภาพร่างกายสามารถเข้าถึงได้อย่างเท่าเทียมนะครับ โดยการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับ เพื่อส่งเสริมความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลให้กับทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ผู้ประกอบการ และภาคประชาชนนะครับ ในการพัฒนาอารยสถาปัตย์และสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อรองรับการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล โดยเฉพาะคนพิการและผู้สูงอายุให้สามารถเข้าถึงได้ และใช้งานได้อย่างสะดวกและปลอดภัยนะครับ อีกทั้งเป็นการยกระดับมาตรฐานการท่องเที่ยวในจังหวัดสู่ระดับสากล และประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลในจังหวัดเพชรบุรี ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนะครับ และนำไปสู่การเป็นเมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ที่สอดคล้องกับเกณฑ์การพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโลก และเพื่อโชว์ศักยภาพของแหล่งท่องเที่ยวที่สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้ทุกสภาพร่างกาย และยังได้จัดกิจกรรมทดสอบเส้นทางท่องเที่ยว ส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล และท่องเที่ยววิถีใหม่ของจังหวัดเพชรบุรีด้วยนะครับ โดยเชิญนักท่องเที่ยวมนุษย์ล้อ และผู้ดูแลเข้าร่วมทดสอบเส้นทางการท่องเที่ยวในจังหวัดเพชรบุรี ร่วมสำรวจอารยสถาปัตย์ในแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดเพชรบุรี เช่น วนอุทยานเขานางพันธุรัตน์ ชมศิลปะปูนปั้น สักการะพระธาตุฉิมพลี พระเศรษฐีนวโกฏณวัดข่อย สักการะพระพุทธไสยาสน์และรอยพระพุทธบาทจำลองณวัดถ้ำเขาย้อย และชมกระบวนการผลิตขนมไทย และซื้อของฝากณบ้านขนมนันทวันเป็นต้นนะครับ ขอขอบคุณที่มาของข่าวสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์ ครั้งหน้านะครับ รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันจะนำคุณผู้ฟังไปฟังเรื่องราวของบุคคลท่านใด รอติดตามรับฟังได้นะครับ รับรองว่าประสบการณ์เรื่องราวของแขกรับเชิญในการของเราที่นำมาถ่ายทอดนั้นมีความน่าสนใจและน่าติดตามทุกๆท่านนะครับ สำหรับวันนี้รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันได้หมดเวลาลงแล้ว คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์ในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ